มาต่อกันที่ EP 5 นะคะเพื่อนๆนะเราก็คุยกันเรื่องหินเนาะจะได้ทำความเข้าใจกันเนาะว่าทำไมวันนี้หินที่ฉันใช้อยู่ทำไมยังไม่ค่อยรู้สึกอะไรเนาะ ก็ต้องมีเครื่อง เร่งกระตุ้นปฏิกิริยากระจายพลังงานหินนะคะ มาถึงข้อ 16 นะคะ ผลดีจากการที่เราใช้นะคลื่นพลังงานนะจากเครื่องกระตุ้นกระจายพลังงานหินนะคะ 16 นะคะ คลุกคลีกับหมู่คณะตามกาลเทศะ ไม่คลุกคลีตามอำเภอใจสนใจสำรวจนะความเร็วของตนเองนะคะ 17 นะคะรับรู้ความงามจากธรรมชาติได้มากขึ้น รักต้นไม้มากขึ้นนะคะ 18 ไม่อยากสะสมอะไรมีสิ่งของเท่าที่จำเป็นนะ 19 อยากได้อะไรมักสมหวังคิดอะไรมักได้ดังใจนะคะ 20 เห็นปัญหาเป็นเรื่องสนุกขำขันมองแล้วยิ้มนะ ไม่ค่อยสนใจ21 นะคะไม่ค่อยสนใจคำสรรเสริญนินทานะคะ22 เจอคนดีมากขึ้นพบครูผู้ชี้ทางเจริญได้นะคะ23 นะคะไม่กลัวใคร เห็นทุกคนเป็นเพื่อนเสมอกันนะคะ24 นะคะต้องการควบคุมผู้อื่นน้อยลงต้องการเปลี่ยนความคิดผู้อื่นน้อยลงมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะคะ25 นะคะค้นพบสิ่งน่าสนใจรอบตัวที่ไม่เคยพบมาก่อนนะ26 คาดเดาอนาคตได้ถูกต้องมากขึ้นนะคะคิดถึงนะ27 นะคิดถึงความตายมากขึ้นเห็นชีวิตแสนสั้นแต่มีคุณค่านะคะ28 ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นคิดนอกกรอบแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดความคิดเป็นระบบมากขึ้นนะคะ29 ความรู้สึกเหงาหายไป 30 อยู่กับลมหายใจได้นานขึ้นดึงสติกลับมารู้ตัวได้เร็วขึ้นนะ นี่คือผลลัพธ์จากการที่เราใช้เครื่องเร่งปฏิกิริยาพลังงานหินนะ เครื่องเร่งพลังงานหินออกมานะคราวนี้นะจะทำในแต่ละข้อจะมีคะแนน ในแต่ละข้อจะมีหลายระดับเพราะงั้นแล้วแต่สภาวะของแต่ละคนแต่ละท่านถ้าได้รับขึ้นออกไปแล้วเนี่ยบางที30 ข้ออาจจะไม่ครบทั้ง30 ข้อแต่ไม่ได้คะแนนเต็มทุกข้อก็ได้นึกออกใช่ไหมคะแบบบางคนเนี่ยเขามีสภาวะที่ดีมาแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็น30 ข้อที่เป็นคะแนนเต็มในทุกๆข้ออันนี้เราทำความเข้าใจกันเนาะแต่เราจะดีขึ้นในเรื่องราวของสภาวะของเราเนี่ย จะรับรู้ได้ด้วยตนและรู้สึกดีนะตั้งแต่ครั้งแรกที่เรามาเชื่อมกันอย่างแน่นอนค่ะ ไป EP ต่อไปเลยค่ะ